หวัดดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FoGas อีกเช่นเคยคลิปนี้เราจะมาดูกิจกรรมของ truemoney Wallet ตัวที่เป็นล่าสุดนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าการหาสิทธิ์หรือการรับสิทธิ์นะทุกคนที่เพื่อนๆจะสามารถสุ่มออกมาได้มันจะคุ้มหรือเปล่านะเดี๋ยวลองทำสิทธิ์ดูกันดีกว่านะทุกคนลองสร้างสิทธิ์หรือลองสร้างอั่งเปาเพื่อจะทำการรับสิทธิ์กันดีกว่านะตัวที่เราจะทำการเล่นนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยนะทุกคนสังเกตตรงนี้นะจะอยู่ตัวแรกเลย เซียมซี หาเฮงเขย่าแล้วรวยนะครับเจ็ดล้านเขย่า เซียมซี นะกดคลิกเข้าไปได้เลยในครั้งนี้นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้มีนะทุกคนสำหรับสิทธิ์ในการสุ่มนะยังไม่มีเลยนะทุกคนสำหรับสิทธิ์ในการสุ่มนะในครั้งนี้ในกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นตรงนี้ก็คือเพื่อนๆจะได้รับคนละหนึ่งสิทธิ์นะครั้งต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรับสิทธิ์เพิ่มก็คือนะครับส่งอั่งเปาหรือโอนเงินขั้นต่ำสิบบาทสั่งอั่งเปาหรือทำการส่งอั่งเปาให้เพื่อนครบห้าคนจะได้รับหนึ่งสิทธิ์ห้าคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะทุกคนเฉพาะเพื่อนที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนะทุกคนย้ำเฉพาะเพื่อนที่ยังไม่เคยรับมาก่อนนั่นเองอ่ะมาดูกันดีกว่าเดี๋ยวลองสร้างสิทธิ์กันดีกว่านะทุกคนตัวนี้มีการแจกอั่งเปาด้วยนะแล้วก็สำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกนะทุกคนในกิจกรรมนี้ขอพักไว้ก่อนแล้วกันขอพักไว้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะสามารถรับสิทธิ์ได้ไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเราทำการ สร้างอั่งเปากันก่อนนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะรับสิทธิ์ยังไงนะ อืมเดี๋ยวมาดูมาดูกัน นี่กดมาดูที่วิธีการเล่นร่วมสนุกนะก็จะเป็นสำหรับใครที่ทำการสุ่มได้นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าเงื่อนไขจะเป็นยังไงสำหรับรางวัลที่เพื่อนๆจะทำการ แลกออกมานั่นเองสังเกตดูตรงนี้นะครับนี่รางวัลจะอยู่ตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆทำการสะสมแอปเปิลนะ ครบสองลูกก็จะได้รับอยู่ที่สองบาท สะสม ส้มครบสามลูกก็จะได้รับอยู่ที่เก้าบาทสะสมสำหรับแก้วมังกรนะทุกคนจะได้รับเงินอยู่ที่สิบหกบาทสะสมสำหรับสาลี่จะได้รับอยู่ที่ยี่สิบสองบาทสะสมสำหรับพัดนะทุกคนจำนวนห้าเล่มนะจะได้รับเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทและสูงสุดสำหรับตรงนี้นะจะอยู่ที่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทนะทำการสะสมหยกให้ครบแปดชิ้นนั่นเองถึงจะสามารถรับรางวัลนี้ได้นะมาดูกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราทำการกดซองซองอั่งเปากันดีกว่านี่ส่งอั่งเปารับสิทธิ์เพิ่มกดคลิกเข้าไปได้เลยอ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการแจกอยู่ที่สามสิบห้าบาทและจำนวนการรับตรงนี้อยู่ที่สามสิบห้าคนนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมลองสร้างตรงนี้สามสิบห้าบาทหรือสามสิบห้าสิทธิ์ตรงนี้มาดูกันว่าถ้ามีคนรับทั้งหมดแล้วเราจะได้กี่สิทธิ์ในการสุ่มนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันดีกว่านะเดี๋ยวก่อนอื่นเราทำการกดสร้างซองกันก่อนนะฮะทำการกดยืนยันโอเคนะฮะตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมีคนรับนะในครั้งนี้นะครับกิจกรรมการแจกนะครับผมจะทำการแจกช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม สี่สิบ นาทีนะทุกคนย้ำหนึ่งทุ่มสี่สิบ นาทีมันอาจจะไม่ได้เยอะนะฮะสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับนะเมื่อถึงเวลานะทุกคนย้ำเมื่อถึงเวลานะจะทำการวางลิงก์ใต้ล่างคลิปทันทีเลยนะเวลาได้บอกไปแล้วนะว่ากิจกรรมแจกช่วงไหนนะสำหรับตรงนี้ก็อาจจะแจกไม่เยอะนะเพื่อนๆกดคลิกเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปนะแล้วก็กดเพิ่มเติมอีกครั้งนะมันจะมีสำหรับใต้ล่างคลิปที่ปกติแล้วถ้าเป็นแอปหาเงินผมจะวางลิงก์แอปหาเงินไว้ใช่ไหมทุกคนแต่ตรงนี้นะครับผมจะทำการวางลิงก์สำหรับอั่งเปาไว้ให้นะทุกคนกิจกรรมบอกไปแล้วว่าแจกช่วงไหนสำหรับใครที่ทันดีใจด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ทันก็ต้องรอติดตาม อี พี หน้านะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้ประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ